อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชย,ยามะอิมินาสกาเรนะตังธรรมังอภิปูชย,ยามะอิมินาสกาเรนะตังสังขังอภิปูชย,ยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคกวาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภคกวตาทโมธัมังนัมัสสามิสุปฏิปโนภคกวโตสาวกสังโฆสังฆังนมามินะโมตัสสะภคกวโตอตราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภคกวัโตอรลหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนงังคัจฉามิธัมมังสระนงังคัจฉามิสังฆังสระนงังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนงังคัจฉามิ ทุติยมปีธรรมมังสารนังขจามิทุติยมปีสังขังสารนังขจามิปานาติปาตาเวลมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิอาทินาธานาเวลมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิกาเมสุมิจาจาราเวลมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิ มุสาวาทาเวลมณีสิกขาปทังสมาทิยามิสุราเมรยมระมชปมาตฐานาเวลมณีสิกขาปทังสมาทิยามิพุทังสัตตะรัตนมหาปกาลังสรนังจชามิสังคังสัตตะรัตนมหาปกาลังสรนังกชามิ อิติปิโสภะกวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตภะกวาตาธัมโมสุปฏิปโนภะกวาโตสาวะสังโฆสังฆนามิสวาคาโตภะกวาตาธัมโมสันติทิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตพโภมิโยหิติ สุปฏิปนโนปกวตโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปนโนปกวัตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปนโนปกวตโตสาวกสังโฆยะที่ทางจต,ตาริปุริสาย,ยุคานิอัฏฐปุริสปุขลาเอสปะปกวตโตสาวกสังโฆอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο. Angellieiya anu dalang punnya getang มากะคัลลูนิโกนาโถหิตายสัพปาปนีนังกุเลตวาปาลามีสัปปะโตสามโพทธิมุตตามังเอเตนะสัจวัชนะโหตุเมจยามังคลังจยันโตโพธิยามุเลสัยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเกสเสปตะวิปุกะเลอภิสเกสัพพุทธานังอคัปโตปมุติ สุนักตังสุมังคลังสุปปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตเจสุยทังพระมจาัสุปนักกินังกายกัมมังวจากกัมมังพัทกินังปทัทกินังโนกขัมังปณนิทิเตพัทกินาปทัทกินานิัตวานลพันตเถปัทกินีปวัตุสัพมังคลังลกขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสติปวันตุเตปวัตุสัพ พมังคารังรัขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวน n a สทาสโสติพวันตุเตพวัตุสัพพมังคารังรัขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุปาเวน n a สทัสโสติพระวันตุเตจินตาจีมานีโนเยนะเยโนสิทธิอภัสสิทธิจินตาจีมานีโนเยนะเยโนสิทธิอภัสสิทธิจินตาจีมานีโนเยนะเยโนสิทธิอภัสสิทธิ ทินาตัชิมานิโนเยนะเยโนสิธิอปาสิทธิอนันตกวารานังเอตังพุธังเอตังธรรมังเอตังสังคังอนันตกวารานังเอตังพุทธังเอตังธรรมังเอตังสังคังอนันตกวารานังเอตังพุธังเอตังธรรมังเอตังสังคังมหาปุญญามหาลาภงมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาำนาจมหาบารมีสัพพาบารมีมหาบารมีประวันตุเม โอมพุทธังขับพันละลังสียังปตวีเสตัลาตนางมหาปุญยังมหาลาพังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีปวันตุเมโอมพุทธังขับพันละลังสียังปตวีเสตัลาตนางมหาปุญยังมหาลาพังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีปวันตุเม u u a i o a i a i o i a i a o i a ma i a u u a i o a i i o i a i a o i a ma i a u u a i o a i a i o i a i a o i a ma i a u u a i o a i a i o i a i a o i a ma i a u u a i o a i a i o i a i a o i a ma i a japanalang siyang เอตังปุตังเอตังธรรมังเอตังมหาปุญญามหาลาภังสัพะบารมีมหาบารมิปวันตุเมอิมินาปุญญาคามีนาอุปาจยาคุณุตลาอาจาริโยปกาลาจามาตตาปิตาจายตกาปิยามังสุริโยจันติมาลาชาคุณาวันตานลาปิจา พัมมะมาลาจะอินตาจัตุโลกบาลาจะเทวตาจะมมมิตามนุสสะจะมัจจักรวิกาปิจากสัพเปสัตตาสุขิหนตุปุญญานิประกาศานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปะเปตวโมตังอิมินาปุญจะกามนาอิมินาอุเซนะจักิปะหังสุรเเจวตันหูปะตานะเจตานังเยสันตานหินาธรรมายาวานิพานโตะมังนัสันตุสัพะตาเยวะ ยะถาจะตโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโยยามีนาม拉ลาลพันตุโนกาสังกาตุนเจวเยสุเมพุทธาติปะวโรนาโถตมโมนาโถวัลุตตะโมนาโถปเจกะพุโตจะสังโฆนาโถตโลมมังเตโสตมาโนภาเวนามาโลกัสังราพันตุมาอะรหังสัมมาสัมพปตุปกะวา พุทธังปะวันตังอภิวาเทมีสวาคาโตภะกับตาธรรมโมธรรมังนมัสามีสุปฏิปโนภะกับโตสาวกะสังโฆสังขังนะมามีขอความสุขก,กายสุขใจจงมังเกิดมีแต่ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาตัวพระพุทธศาสนาะ ุทธาบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีครุอุปชาอาจะอริยบารมีปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้พ้นทุกข์พน้นโศกพ้นภัยก็กรรมใดๆจงหายสิ้นไปนักการบัญดัติยูนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ